ล่าสุดมันมีอีกเหตุหนึ่งเอาพัทลุงหน่อยก็แล้วกัน อันนี้ก็น่าตกใจอีกเหมือนกัน เห็นบอกว่าออกไปเที่ยวผับคุณผู้ชมฮะ แล้วหลังจากนั้นขากลับจากผับ ปรากฏว่าโดนรถประกบ แล้วก็กราดยิงที่พัทลุง คุณผู้ชมดูจุดเกิดเหตุก่อน อันนี้โชคดีตรงที่ว่านี่ก็โดนถล่มยิงเหมือนกันนะฮะแต่รถเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีร่องรอยกระสุนประมาณสัก10
ครับ
กว่านัด แต่โชคดีคือคนในรถชื่อว่ามนัสกัทนากร ปรากฏว่าบาดเจ็บไม่มาก เห็นบอกว่าน่าจะโดนกระสุนถากๆเนี่ยที่บริเวณขา แต่มันน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะ ทางฝั่งของคนที่รอดตายเนี่ยวันนี้เราได้เจอกับทางด้านของมนัสถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
ตัวมนัสเองเนี่ยเราก็ถามบอกมนัสเปิดภาพมนัสขึ้นมาเลยฮะเราก็ถามบอกมนัสไปเที่ยวผับขากลับโดนดักยิง สภาพรถที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ ถามบอกว่ามนัสไปทะเลาะกับใครหรือเปล่ามนัสบอกไม่ทะเลาะกับใครเลยแต่เรื่องราวเนี่ยก่อนผมจะโดนยิงมันมีเพื่อนผมเนี่ยชื่อว่าฝนชวนผมไปเที่ยวผับอ่ะผมก็ก่อนจะไปเที่ยวผับเนี่ยฝนก็เลยบอกให้ทางด้านของคุณมนัสใช่ไหมไปรับผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่านายธนากร
อืม
ผมก็ไปรับธนากรแล้วก็ไปผับขากลับเนี่ยผมก็บอกกับยายฝนบอกให้ฝนเดี๋ยวจะกลับพร้อมกันไหมผับจะเลิกแล้วปรากฏยายฝนมันกลับไปก่อน
อืม
ผมก็เลยต้องเอาเพื่อนมานั่งรถมาด้วยจำเพื่อนดีๆนะฮะเพื่อนเขาก็คือธนากรทีมงานขึ้นผังชื่ออีกรอบหนึ่งสิ เนี่ยฮะเขาก็เลยเอาธนากรนั่งรถกลับมาด้วยจังหวะที่นั่งรถกลับออกมาจากผับอยู่ๆมันมีรถประกบเป็นกระบะขวางทางเก๋งขับปิดท้ายแล้วยิงกระหน่ำรถของทางด้าน
คุณมนัสฮะ
คุณมนัสเนี่ยนะฮะคุณมนัสก็เลยบอกเฮ้ยผมไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะในผับมันเป็นไปได้ไหมว่าคนนั่งข้างๆผมก็คือธนากรไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่าแล้วฝนเนี่ยมันก็ให้ผมไปรับด้วยดูวงจรปิดก่อนจะฟังสัมภาษณ์
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เอาช่วงก่อนที่จะมีการยิงกันฮะก็คือขับรถไล่ตามกันมาตัวของผู้เสียหายขับกระบะและปรากฏคนก่อเหตุมา2คันขับประกบเลยนี่ฮะ
เพราะคนก่อเหตุกระบะคันเก๋งคัน
ถูกต้องฮะก็คือก่อเหตุมา2คันหลังจากนั้นพอผ่านกล้องมุมนี้ไปเสร็จสับปุ๊บมันจะได้ยินเสียงปืนดัง17นัดนะ
โอ้โห
ดูกล้องวงจรปิดตัวที่จะเห็นนาทีที่มีการประกบฮะกล้องวงจรปิดตัวนี้ช่วงเวลาประมาณ
โอ้โห
01:21 น.มันจะเห็นตอนประกบเลยก็คือตัวของคุณมนัสเองเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะจอดเพื่อจะรอคนก่อเหตุนะแต่ที่จอดเนี่ยไอ้กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งฮะมันจะบันทึกภาพก็คือตอนที่รถของคุณมนัสจอดเปิดวงจรปิดตัวต่อมาเลยก็ได้ฮะวงจรปิดตัวต่อมาเนี่ยนี่ตัวนี้ฮะจะเห็นว่าตัวของคุณมนัสเองเขาบอกว่าเขากำลังจะโทรศัพท์หายายฝนนั่นแหละว่ายายฝนเธออยู่ไหนฉันจะมาส่งเพื่อนของเธอพอจังหวะจอดปุ๊บยังไม่ทันได้หยิบโทรศัพท์รถคนก่อเหตุประกบหน้าและประกบหลังเดี๋ยวจะเห็นกระบะของคนก่อเห้ตุมาประกบข้างหน้าแล้วหลังจากนั้นข้างหลังมีเก๋งมาแล้วคนก่อเหตุลงจากรถกระบะแล้วเอาปืนมายิงเลย
นี่ โอ ย นี่ฮะ คุณผู้ชมฮะนี่เหมือนปิดถนนฆ่าเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วเห็นตอนยิงแล้วใช่ไหมนี่ฮะ ทีมงานเปิดภาพเสียงเมื่อกี้เสียงไอ้17 นัดขึ้นมาคู่กันหน่อยนี่ฮะเฮ้ยยิงอย่างนี้เลย อ๋อนี่มีเสียงอุ้ยเขาต้องขับชนเลยอะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ดูอีกรอบหนึ่ง คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะที่เมื่อกี้ไอซ์บอกประกบแล้วหัวท้าย คำถามก็คือมนัสกำลังงงว่าผมไม่ได้ทะเลาะกับใครเลยนะแล้วทำไมมันมาไล่ยิงผมด้วย คือเห็นบอกว่าที่รอดตายความเชื่อแบบไทยๆห้อยพระ
ใช่ฮะ
เพราะ17 นัดเนี่ยจริงๆต้องตายนะถ้าดูแบบนี้ เขาบอกว่าเขาขับเลยเขาชนคันหน้าด้วยเขาไม่สนเลยตอนนี้17 นัดรัวแล้วเขายังไงรัวเป็นหาฝนเลยเนี่ยนะฮะ เขาก็ต้องหนีออกจากดงนี้ก่อนมนัสยืนยันกับช่อง8บอกผมไม่ได้ทะเลาะกับใครฟังเสียงสัมภาษณ์มนัสเลยฮะ
ถามว่านะข้างหน้าไหมใช่ฝนไหมมันก็บอกว่าเดี๋ยวลองโทรถามดู
อา
พอโทรถามดูปุ๊บฝนก็รับสายบอกว่า ออกมาแล้วให้ออกมาเลย ก็นั่นแหละพอวางสายได้แป๊บเดียวก็มีรถกระบะ ทิ่มมาเลยขวางหน้าเลย
เป็นกระบะสีอะไร
กระบะที่ผมเห็นสีขาวแต่รุ่นผมจำไม่ได้เพราะตอนนั้น มันไวมาก
แต่ง
ไม่น่าจะแต่งน่าจะเป็นรถธรรมดาเดิมๆคิดว่าน่าจะเป็นตัวสูงนะถ้าจำไม่ผิด
แล้วผมย้อนถามไปตอนที่เราอยู่ในรถอะครับเราหมอบหรือว่าทำอะไร
ไม่ผมไม่หมอบผมพยายามเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเดียวเดินรถอย่างเดียวพยายามเอารถออกจากตรงนั้นให้ได้เพราะว่าถ้าผมออกเอาตัวออกมาผมตายฟรี
ครับ อาน้ำมันตอนนั้น
ใช่ไหม
ล่าสุดวันนี้มนัสจำลองนาทีหนีให้ดูไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ17 นัดนะฮะปิดหัวปิดท้ายจะฆ่าเลยไหนนะนี่ฮะเขาจำลองยังไง
อันนี้คือนาทีที่เขากำลังบอกว่าเขาขี่รถออกไปเลยคือเขาบอกว่าตอนที่เขาตัดสินใจหนีเนี่ยไม่ใช่อะไรนะไม่รู้จักมันหรอกแต่มันถือปืนลงมาเลยถอยเสร็จสับปุ๊บเขาบอกผมเดินหน้าทันทีแล้วพุ่งชนคือถอยชนข้างหลังก่อนแล้วก็
อ๋อถอย
ตอนนี้เหรอครับ
ไปข้างหน้าชนต่ออีก
ตอนนี้ผมยังเห็น เนี่ยมันรถมันจอดตรงอยู่อย่างนี้ใช่ปะล่ะ
ครับพี่
รถมันจอดตรงเดี๋ยวผมเห็นว่าปิดหน้า พอปิดหน้าเสร็จก็ถือปืนลงมาเพราะหน้ามันไปไม่ได้อะผมจะดันหน้าไว้ก็ชน
อา ครับ
ใส่เกียร์ถอยเลยปุ๊บ
อา
เหยียบเลยปุ๊บถอยท้ายชนปึ้ง
อา
ปุ๊บเราถึงทางเลย
ครับ
ทางนี้เลย
อาด้วยความรวดเร็ว
ออกเลยใช่ สุดเลยคือ
คือชีวิตนี้เพิ่งเคยเจออะไรแบบนี้
ใช่ ครับ
เออ
นั่นแหละผมก็นี่สุด
ฮะที่น่าสนใจก็คือแล้วเพื่อนที่นั่งข้างก็คือนายธนากรใช่ไหมไปอยู่ไหนอะตอนนี้
คือตอนนี้ตัวของนายธนากรก็ติดต่อไม่ได้ฮะเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องพอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเขาก็ปล่อยตัวไปเพราะเขาบอกเขาไม่ได้รู้จักกับธนากรมาก่อนแต่เขารู้จักกับยายฝนแต่ยายฝนเองเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว คือประเด็นคือพันตำรวจเอกจุมพจน์เลี่ยมแก้วผู้กำกับสภ.เมืองพัทลุงบอกกับเราว่าทราบตัวคนก่อเหตุแล้ว1คนชื่อว่านายสุบินปัญหาน่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดนะฮะถึงถล่มฆ่าเพียงแต่ว่าทางด้านคุณธนากรเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่นั่งมาด้วยเห็นบอกก็บาดเจ็บเหมือนกันเดี๋ยวคงจะต้องไปดูว่ามันเกี่ยวอะไรยังไงทำไมถึงทำให้ทางด้านคุณมนัส ลอยซวยไปด้วย นี่ฮะรถพุนแต่ไม่ตายเอ๊ะเขาโชว์พระด้วยใช่ไหมลืมเล่า
ใช่ใช่
ไหนๆดูพระเขาหน่อยสิพระอะไร
หลวงพ่อหมุนนะฮะเจ้าตัวบอกว่าผมเนี่ยห้อยแล้วก็ศรัทธามาตั้งแต่นานแล้วหลวงพ่อหมุนเองเนี่ยเบื้องต้นผมก็ห้อยเอาไว้แบบนี้
นี่
เป็นหลวงพ่อวัดเขาแดงรุ่นแรกปี 2516 ฮะ
นี่พ่อท่านหมุนวัดเขาแดงคุณผู้ชมฮะเขาเลยเชื่อว่านี่ทำให้เขารอดตาย
ใช่
อ่ะก็เอาจริงก็แปลกเพราะโดนประกบยิงใส่หน้าใส่หลังนะฮะไม่เป็นอะไรเลยแต่ไอ้คนนั่งข้างๆอ่ะโดนใช่ไหม
เจ็บนิดหน่อยฮะ
เจ็บนิดหน่อยฮะแต่เขาไม่เป็นอะไรเลย